ตอนนี้เราก็แวะซื้อของก่อนเข้าที่เราจะไปแคมปิ้งนะครับ ตรงเส้นคลองมะเดื่อนะครับ ก็จะมีเป็นโค้งนะครับ อยู่ข้างทางนะครับ ถ้ามาจากทางหลักก็จะมาจากตรงนู้นนะครับ ขับมาก็มาแวะ วันนี้เราเป็นทริป relax นะครับ สบายๆมาแคมปิ้งกันเดี๋ยววันนี้เราจะได้จุดแคมปิ้งกันตรงไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ
อ๋อให้ผักออกมาเลยนะ โอเคโอเค
เอานะครับ ตอนนี้เราก็ถึง สวนลุงโชยแล้วครับ ร่มรื่นนะครับ พื้นที่กางเต็นท์ เหลือเฟือเลยครับ เห็นแล้วก็ใจชื้นเลยครับ เพื่อนๆดูรอบๆนะครับ ก็จะเป็นแนวต้นไม้นะครับ สวนลุงโชยเนี่ยผมเคยมาแล้ว ก็คือเรามาดูที่กางเต็นท์ได้เลย ก็เดี๋ยวพอกลางคืนเนี่ย ก็จะมีน้องๆเข้ามาเก็บค่าเต็นท์ผมว่าโอเคนะ เพราะว่าหนึ่งกว้างขวางแล้วก็คนไม่เยอะ เดี๋ยวเรา survey ที่กางเต็นท์ก่อนครับวันนี้เรามากัน3 หลัง
One day, one day, one day, one day. It's not about win or lose, 'cause we all lose, but their feet on the souls of the innocent, blood drenched pavement.
ก็เตรียมเมนูค่ำคืนนี้อยู่นะครับปิ้งย่างทั่วไปครับ แต่นี่คือเราจะต้มน้ำซุปเพื่อเตรียมไว้ทำหมูกระทะ ถ้าเกิดมองจากผมผ่านไปข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นวิวเป็นภูเขานะครับ บรรยากาศตอนเย็นนี่ถือว่าร่มรื่นดีทีเดียว วันหยุดสุดสัปดาห์ก็มากันได้นะครับ นครนายกคลองมะเดื่อ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับสไตล์แคมปิ้ง ในทริปนี้นะครับเพื่อเป็นทางเลือกกับเพื่อนๆที่จะเดินทางมาปิกนิกหรือแคมปิ้งกันนะครับ ในเส้นทางที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมาก เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ อร่อยลิ้นแตก Travel Camping ทริปนี้นะครับ เราจะเอาใจแนวสายป่าเขานะครับ ก็จะพากันมาเที่ยวกันในเขตจังหวัดนครนายก ในจุดนี้ก็จะเป็นเส้นทางน้ำของคลองมะเดื่อนะครับ จุดที่เราจะมารีวิววันนี้ก็คือสวนลุงโชยนะครับนับว่าเป็นจุดหนึ่งนะครับ ที่มีกลิ่นไอของธรรมชาติสดชื่นนะครับ ให้สัมผัสกันได้ตลอดทั้งปี เป็นแนวน้ำตกคลองมะเดื่อไหลผ่านให้ได้เล่นชุ่มฉ่ำกันนะครับ แต่ที่ผมมาเนี่ยจะเป็นในช่วงของต้นฤดูร้อนนะครับ น้ำค่อนข้างน้อยก็จะไม่ได้รีวิวจุดนี้นะครับ เดี๋ยวน้ำเยอะเมื่อไหร่ผมจะมารีวิววิวสวยๆน้ำเย็นๆนะครับ กันอีกทีหนึ่งก็เอาเป็นว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งแล้วกันนะครับ ที่น่าจะมาในช่วงวันหยุดเพื่อรับพลังธรรมชาติและอากาศที่สดชื่นนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมาก เอานะครับ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวเส้นทางกันเข้ามานะครับ ทางเข้ามาช่วงแรกเนี่ยจะเป็นถนนเลียบผ่านหมู่บ้านนะครับ ทางค่อนข้างแคบ รถวิ่งสวนกันได้พอดี ก็ใช้ความเร็วระมัดระวังกันเลยนะครับใจเย็นในการขับขี่ หลังจากผ่านช่วงนี้มานะครับ ก่อนเข้าคลองมะเดื่อนะครับ ทางก็จะเป็นทางขรุขระนะครับ เป็นหินลอยสลับหลุม ระยะคร่าวๆนะครับ จนถึงสวนลุงโชย ผมว่าอยู่ที่ประมาณ 3-4 กิโลเมตรได้นะครับ ช่วงนี้ใช้ความเร็วค่อนข้างได้น้อยนะครับ ก็ค่อยคลานกันไปนะครับ เท่าที่ผมประเมินเนี่ยรถเข้าได้เกือบหมดนะครับ รถกระบะไม่มีปัญหาแล้ว ส่วนรถเก๋งรถเล็กก็เข้าได้ครับ แต่ถ้าหน้าฝนเนี่ย ผมว่าถ้าไม่ใช่รถพวกตระกูล 4x4 นะครับ อย่าเข้ามาเลยครับ เพราะผมว่าได้กินข้าวลิงแน่ๆ อย่าหาทำกันเลยนะครับ อุปกรณ์ก็ แคมปิ้งทั่วไปนะครับ เต็นท์เก้าอี้โต๊ะสนามนะครับ ตะเกียงเดิมๆตัวนี้จะเป็นตะเกียงปีกผีเสื้อนะครับ ใช้ น้ำมันนะครับ น้ำมันก๊าซหรือน้ำมันโยดาก็ได้ครับ เป็นเชื้อเพลิงแล้วก็เป็นไส้ป่าน แต่ทีเนี้ย เราจะไม่ใช้ไส้ตะเกียงครับวันนี้เราใช้เป็นเขาเรียกว่า DIY ทำเองได้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับ แล้วก็ถอดไส้จริงออกก่อนนะครับ แค่เรามีฝาขวดนะ ฝาขวดกระดาษลัง เศษเทียน เอามารอให้เต็มบล็อกแล้วเอาไส้เทียนไปเป็นเชื้อไฟหน่อยครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน นี่นะครับก็เป็นการ DIY อุปกรณ์ตะเกียงแคมปิ้งของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดู ระยะเวลาการใช้งานจริงของเขาว่า สามารถอยู่ได้กี่นาที หรือจะถึงชั่วโมงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะแขวนทิ้งไว้
พี่ก็อีกคนนึงด้วย
กินเต้นพื้นที่
ใช่
คือต้องเอา จะเป็นการงานอะไรของเรานะ
บอก ไปกันทั่วจริง
ก็
ก็จัดงานบ่อยก็จัดงานบ่อยลอยกระทงก็จัดงาน
เล่ารุ่นนี้หมดด้วย บอกรุ่นผมมันไม่มีใครโรงเรียนมา
ต้องนั่นแหละเนี่ย
ไม่ทันผมก็มีแค่ช่างแค่นั้นแหละแค่นั้นเอง
เออ ก็ที่พี่บอกว่าไปนู่นไปนี่ไปจนเขารู้จักหมดอะ
ตกการเป็นรุ่นหายไปในช่วงนั้นนะ
ทุกวันนี้ไปเหมือนแกยังคุยนะที่ขนอมมันบอกว่าเออสุธีพี่รู้จักสุธีนั่นนะ
มาดูในส่วนค่าบริการของสวนลุงเชยกันนะครับ สวนลุงเชยเนี่ยก็มีค่าบริการ ที่ไม่แพงมากนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่าค่าบริการคร่าวๆของที่นี่มีอะไรกันบ้างนะครับไปในส่วนของค่าเต็นท์นะครับจะอยู่ที่หลังละ100นะครับไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ใหญ่เต็นท์เล็กก็ราคาเดียวกันหมดนะครับแต่ถ้าไม่มีเต็นท์มานะครับก็มีให้เช่านะครับหลังละ200 บาทแต่ไม่มีเครื่องนอนนะครับเตรียมกันมาเอาเองแล้วกันนะครับส่วนแคร่ก็มีให้เช่านะครับตัวละ100 บาทถ้าใครอยากจะนั่งสบายๆหรือแบบเอาไว้วางของพวกเครื่องครัวหรืออุปกรณ์ในการแคมปิ้งนะครับแคร่หลังละ100เช่าได้นะครับจะมาเก็บในตอนค่าเต็นท์นะครับห่วงยางนะครับอันนี้พูดในกรณีที่มาหน้าน้ำอยากจะเล่นน้ำนะครับค่าเช่าก็อยู่ที่50 บาทมัดจำ50 บาทก็เป็นว่า100ครับไปคืนห่วงยางก็จะได้มัดจำคืน50 บาทส่วนร้านค้าขายของสวัสดิการที่นี่ก็มีนะครับเป็นของทางสวนลุงโชยเองมีอาหารน้ำแข็งเครื่องดื่มพร้อมสำหรับคนที่ไม่ถนัดในการทำอาหารในการแคมปิ้งก็สามารถมาใช้บริการที่ร้านค้าแห่งนี้ได้นะครับก็เป็นอันว่าทริปสวนลุงเชยในการรีวิวของผมทริปนี้มีแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าผมจะพากันไปแคมปิ้งที่ไหนคอยติดตามชมกันดูนะครับอร่อยลิ้นแตก TRAVEL Camping ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม